มาเบิ้ล มาเบิ้ล มาเบิ้ลหายไปไหน
ทุกคน และตอนนี้มาเบิ้ลหายไปจากบ้านค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ป่านนี้ได้กินข้าวหรือ
ทำตามสูตรโบราณ แต่คิดว่าน้องน่าจะหาคำทางกลับบ้านมาเจอ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับแมวเจ้าถิ่นนะคะ
อุ้ยเขาขับรถอะไรอ่ะ
เราก็แบบมันเป็นมาเบิ้ล
และตอนนี้มาเบิ้ลหายไปจากบ้าน ปกติน้องมาเบิ้ลนี่ก็คือจะออกไป นอกบ้านเกือบทุกวันออกไปแต่เช้า
ทุกวัน
แต่ออกไปแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือ 4-5 ชั่วโมงก็จะกลับ ก็คือจะออกไปแล้วก็กลับมาตลอด ไม่มีปัญหาในการออกไปแต่เช้าแล้วไม่กลับมานานขนาดนี้ เพราะว่าออกไปตั้งแต่ตอนประมาณ 9 โมง 10 โมงน่าจะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้วใช่ไหม เออ 1 ทุ่ม 1 ทุ่มแล้วก็ยังไม่กลับมา ไม่รู้หรอกว่าจะยังไง แต่คิดว่าน้องน่าจะหาคำทางกลับบ้านมาเจอ
จะกลับมาภายในกี่โมง เที่ยงคืนหรอตีหนึ่งตีสองหรือว่ากลับมาพรุ่งนี้เช้าหรอ
หรือมาเบิลจะโดนคนจับตัวไป หรอ ตอนนี้คิดไปทุกสิ่งแล้วในความน่าจะเป็นที่ว่า มาเบิลจะไปไหนได้บ้าง คือความคิดหลากหลายว่ามาเบิลจะไปไหนได้บ้าง ตามหา หมดแล้วในซอยแห่งนี้ ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย คือมาเบิลมันไม่เคยไปไกล จากนี้เกิน 10 เมตรมาก่อน รัศมี 10 เมตรไม่เคย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก
วันนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ น้องมาเบิ้ลก็ยังไม่มา อันนี้เราก็ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยตามหาน้องมาเบิ้ลแล้วนะคะ
และนี่ก็เป็นวันที่มาเบิ้ลหายไปเป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็คือประมาณ 30-40 ชั่วโมง ไม่ใช่ดิ ประมาณ 40 ชั่วโมงที่มาเบิ้ลหายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับแมวเจ้าถิ่นนะคะ เราจะให้แมวเจ้าถิ่นตามหาน้องมาเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปมาเบิ้ล ให้น้องแมวดู นะคะ ไปเอาอาหารมา มันต้องมีของหลอกล่อกันนิดหนึ่งป่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ เจ้านมสด แมวแถวบ้านนะคะ จ้า มันชอบวิ่งหนีเรา มันไม่คุ้นกับเรา นี่ไง แล้วก็เลยต้องเอาอาหารมาให้ ล่อมันก่อน ล่อมันก่อน กินสิ มันไม่ใช่ยาพิษนะ ฉันจะเอาให้แกดู และนี่นะคะก็คือรูปน้องมาเบิลนะคะ จะเอาให้มันดู นมสดนมสดดู นี่มาเบิลนะนมสดเห็นบ้างเปล่า นมสดเห็นไหม เคยเห็นไหม เอาไปซะแล้ว เอาอย่างนี้นมสด ฝากตามหาน้องเบิ้ลหน่อยสิ นี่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  ไม่อยากกินหรอ ถ้าตามหาเนี่ยให้กินทั้งหมดเลยนะ โอเคปะ ถ้าหาเจอให้กินหมดเลยนะ ให้กินหมดถุงเลยอะ เราจะไปซื้อถุงใหม่มาให้กินโอเคปะ แต่แกก็ดูรูปมาเบิ้ลไปแล้วนะ น่าจะ work ปะ เป็นตอนเย็น ใกล้จะมืดแล้วนะคะก็ยังไม่เจอมาเบิ้ลเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนที่มันมืดๆนะคะเดี๋ยวจะลองทำตามสูตรโบราณที่เราไปอ่านมาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูมาในจาก YouTube ของคนอื่นนะคะที่เขาใช้วิธีนี้ตามหาน้องกันคือไม่รู้หรอกมันจะ work ไหมแต่แบบลองอะไรได้ก็ลองคือลองหมดคือหวังว่าคืนนี้แหละที่เบิ้ลจะกลับมานะคะ
ตามนะตามจนกว่าจะเจอ
ค่ะ
ไม่รู้ป่านนี้ไปกินข้าวหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
เพราะมันเป็นแมวพันธุ์ด้วยอ่ะกลัวเขาจะเอาไปขายไม่ใช่อะไรพี่กลัวอย่างนั้นมากกว่า
ใช่
จริง
นี่คือตามหาแมว
มาเบิ้ลครับ กลับบ้านเถอะมาเบิ้ล มาเบิ้ล
เนี่ยเดสดุเชีย
มาเบิ้ล มาเบิ้ลกลับบ้านเร็ว เดี๋ยวพ่อแม่นอนไม่หลับนะ
บอนบอน
เอ้ยใช่มันตกไปฝั่งนู้น
ไอ้บอน
ก๊อฟขับรถไปส่งเอฟไปดิ
อุ้ยเขาขับรถอะไรอ่ะ
หมดรถ
เจอไหมอ่ะ
เจอ
อยู่มันอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยบอน
ก๊อฟจับมันหน่อยดิก๊อฟ
เบิ้ลเนาะ
โอ้โห
มาเบิ้ล
นี่ปีนได้
มาเบิ้ล
ขึ้นไม่ได้
ตอนนี้มาเบิ้ลก็คือถึงบ้านแล้วตอนนี้กำลังสำรวจบ้านอยู่เพราะว่าไม่ได้มานานหายไปหลายวันคิดถึงบ้านแล้วก็มานอนที่เดิมค่ะที่ประจำของน้องมาเบิ้ลนะจ๊ะ คิดถึงใช่ไหมดมใหญ่เลยเนี่ยไม่ได้มาหลายวันจำบันไดได้ไหมเนี่ย หืยังไง โอเค น่าจะเห็นแล้วแหละเนาะ หนูผ่อนคลายแล้วใช่ไหมหนูกระดิกหางดิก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  มาเบิ้ลหนูหายไปตั้งหลายวันน้องคิดถึง นึกว่าเป็นอะไรไปแล้วแต่หลังจากน้องกลับมารู้สึกน้องจะกลัวทุกอย่างเลยหมายถึง จะไม่ให้เราจับหัวจะไม่ให้เราอะไรเราก็จะไม่ยุ่งนะพอน้องออกไปเผชิญโลกกว้างมา นี้น้องมาเบิลก็กลับมาแล้วนะคะ รวมเวลาที่หายไปก็คือจะประมาณ
เกือบ 2 วันวันครึ่ง
เกือบ2วัน ถ้าพ้นตอนเช้าไปก็คือ 48 ชั่วโมงแล้วนะ ประมาณวันครึ่งละกันที่หายไปนะ
ตอนแรกเราได้ยินเสียงแมวกัดกันเราก็เลยวิ่งไปดูแล้วเราก็เห็นมันจะมีแมวบ้านข้างๆตัวนึง น่าจะไม่ได้ไปกัดกับเขาหรอกเพราะมันก็นอนอยู่ในบ้านปกติเราก็แบบมันจะเป็นมาเบิ้ลเราก็เลยออกไปแล้วเราก็มองหาก็คือไม่เห็นแมวตัวไหนสักตัวเลยไม่เห็นจริงๆเราก็กลับเข้ามาในบ้านหลังจากนั้นก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังเฮ้ยหรือมันจะเป็นมาเบิ้ลวะ นี่ก็เลยบอกว่าหรอ มาเบิ้ลมันจะกัดกับตัวอื่นหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบเราไปดูไหมล่ะก็เลยอะ เมื่อกี้เพิ่งออกไปซื้ออาหารแมวเลียมาก็เลยอะเปิดซองอาหารแมวเลียละกันเพราะแบบแมวต่อให้มันอยู่ไกลแค่ไหนคือมันได้กลิ่นก็เลยเปิดซองอาหารแมวเลียแล้วก็เดินเรียกชื่อพอเรียกชื่อนั่นแหละมาเบิ้ลมันมีเสียง แล้วก็แบบใช่ปะวะแล้วก็เลยเรียกอีกมาเบิ้ลแล้วก็มีเสียงอีกว่า แล้วเลยเรียกอีกเป็นรอบที่3นะใช่แล้วแหละ3รอบค่ะนึกออกไหมมันมีกำแพงกั้นอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรายืนอยู่แล้วกำแพงตรงนั้นคือป่ากล้วยไงมันคือป่ากล้วยมันคือเป็นพื้นที่ของความรกชัฏแล้วก็เป็นหลังบ้านของอีกบ้านหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่ง
ก็เลยเอาแบบแฟลชมือถือส่องไปเฮ้ยมันเป็นมาเบิ้ลว่ะก็เลยแบบด้วยความที่แบบว่าอะดรีนาลีนไม่รู้หลั่งมาจากไหนอะต้องปีนแล้วแหละกำแพงเนี้ยต่อให้เป็นกำแพงเมืองจีนคือต้องปีนร้องไห้ร้องไห้จะเป็นจะตายจริงเท้ากับมือนี่ก็คือดำปี๋เลยนะทุกคนก็เกิดการอาบน้ำเกิดขึ้นแล้วอุ้ยนี่ก็คือเอามือไปเล่นน้ำมาอีกแล้ว
กลับมา ก็มาเข้าห้องน้ำเลย <laughs> ฉี่ดังมากเลยเบิ้ล ฉี่ดังมากเลยอะ แกใช่ไหมที่หายตัวไปมาตั้งวันครึ่งเนี่ยแกใช่ไหม ไปอยู่ไหนมา ทำไมไม่ร้องให้แม่ตามหา หืม ทำไมต้องเจอขนมถึงจะร้อง อ่านดิเขาตามหาเบิ้ลกันนะเนี่ย
ไม่เอา
เหยียบซะเลย หลังจากหาน้องมาเบิ้ลเจอนะคะเราก็มาทำพิธีกันนิดนึงค่ะ และของที่บนไว้ก็จะเป็นไข่ต้ม9ฟองนะคะ
มันเล็กไปปะ
ลองใช้กัน เก็บหาง อุ้ย
ไม่ใช่เอา
มันเอาหัวดันเว้ย โอเคโอเคเอานี้ออกก็ได้ นี่เรากำลังไปโรงพยาบาลกันนะคะเพื่อไปตรวจสอบสุขภาพน้องมาเบิ้ลสักหน่อยหนึ่ง
A few moments later.
เมื่อกี้นะคะพาน้องมาเบิ้ลไปหาหมอเนาะในร้านเขาก็ห้ามถ่ายวิดีโอเนาะก็คือเบื้องต้นนะที่หมอจับดูแล้วก็ตรวจสุขภาพน้องมาเบิ้ลก็คือ ไม่มีอะไรไม่มีภาวะไม่สบายหรืออะไรก็คือสภาวะปกติอาจจะกินน้อยหน่อยซึ่งเป็นเรื่องปกติถ้าภายใน 3-5 วันนี้ไม่มีอาการไม่สบายหรือว่า ผิดปกติก็เดี๋ยวจะมาอีกรอบนะคะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสังเกตอาการ
เอาว่ะเบิ้ล ขาลอยจ้า
มันไม่รู้เนอะว่าเป็นอาหารอะไรคือแค่เป็นแบบเนี้ยมันก็คือชอบหมดเลยเนาะแมว
เออ โอ้โหหน้าฟินฟินไอ้แสบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつか。